สวัสดีครับอาจารย์แชมป์นะครับ อันนี้จะเป็นเคสที่ 4 ของเราแล้วนะครับ จะเป็นยืดโคนดัดปลายแบบ volume เกาหลีนะครับคลายๆนะครับ ต้องทำให้เบามือที่สุดนะ ถ้าดูจากเคสผมแล้วนะครับ เป็นผมค่อนข้างแห้งเสียปกติเล็กน้อยแค่ตรงช่วงปลาย ปลายลูกค้าอาจจะเคยมีเชื้อดัดมาไม่อยากตัดออกเยอะนะครับ หรือเคย ม้วนผมบ่อยเซตผมบ่อย เราจะใส่ตัว system ก่อนตรงปลายแบบเมื่อกี้นะครับ หลังจากนั้นก็ลงน้ำยาโคนถึงปลายเลย ก่อนจะลงน้ำยาอย่าลืมใส่ system ก่อนประมาณ 10 นาทีนะครับ อาจารย์ทิ้งไว้ประมาณ 20 นาทีเลยนะครับ แล้วให้หลบแอร์ด้านนอก เพราะอาจารย์ขี้เกียจมานั่งใส่ 2 รอบนะครับ หรืออาจารย์ไม่ได้อยากใช้น้ำยาตัวแรงๆมากนะครับ ทีนี้อาจารย์จะลองมาเช็คผมหลังจากผ่านไป 20 นาทีแล้ว เห็นไหมโคนผมธรรมชาติเริ่มยืดแล้วนะครับ ลองสังเกตดูนะครับ ส่วนช่อนี้จะเป็นช่วงปลายผมนะครับ ที่อาจารย์ลง Hair System นะครับ แล้วก็ลงน้ำยาทับ สังเกตไหมความยืดหยุ่นเหมือนกับโคนเลย นะครับ ใกล้ได้แล้วนะ น่าจะอีกประมาณ 5 นาทีคิดว่าน่าจะได้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะลองเช็คเพื่อความมั่นใจอีกรอบหนึ่งรอบนี้ อาจารย์จะเช็คตั้งแต่โคนกลางและปลายทีเดียว เห็นไหมโคนเริ่มยืดแล้ว แต่ยังไม่ได้ยืดเท่ากับปลายเห็นไหมกลาง เริ่มยืดแล้วเหมือนกัน มีแบบเหมือนสปริงสปริงแล้วส่วนปลายเป็นไงมีสปริงแบบว่าไม่ดีดกลับแล้ว อาจารย์จะทิ้งไว้อีก 5 นาทีแล้วล้างนะครับ หลังจากนั้นก็จะมาเป่านะครับ หลังจากเป่าแห้งสนิทแล้วนะ อาจารย์ก็จะมาม้วนแกนนะครับ เคสนี้อาจารย์จะม้วนฐานต่ำๆนะครับ ครึ่งหัวล่างต่ำๆส่วนข้างบนจะม้วนสูงนะครับ เหมือนในรูปเลย อันนี้หลังจากใช้ไฟ 120 องศานะครับ 30 นาทีจะเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นจะหนีบโคนนะครับ โคนผมอาจารย์ก็ไม่ได้เน้นมากนะ วิธีการเวลาอาจารย์รู้สึกว่าปลายมันเด้งเกินกว่าที่อาจารย์คิดไว้ อาจารย์จะมีการลดทอนในการทำเทคนิคนี้นะ เอาปลายผมม้วนเข้ากับเครื่องดัดเหมือนเรากำลังจะม้วนผมโดยใช้เครื่องหนีบอะครับ แล้วค่อยๆจับปลายต้องจับนะ ถ้าไม่จับปลายปลายมันจะไม่เคลียร์ในเครื่องหนีบผมนะครับ เห็นไหมทำแบบอาจารย์เลย มันเป็นการหนีบคลายผมแต่ไม่ใช่เป็นการหนีบพรืดออกมาตรงๆ ให้ปลายผมไม่เคลียร์เป็นการเหมือนกับว่าใช้ผมม้วนโดยใช้เครื่องหนีบอะครับ แล้วก็เป็นการเคลียร์ปลายไปในตัว สังเกตนะปลายมันจะไม่เคลียร์เห็นไหมเวลาเรานั้น เราต้องคอยเอามือแตะ tap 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 ไปเรื่อยๆนะครับ เป็นการคลี่ผมออก สมมุติว่าเรารู้สึกว่าเราอยากได้หยิก 30%แต่มันออกมา 70%ตัวเองมาเอาเครื่องหนีบอันเนี้ย คลายลอนหรือคล้ายๆ เหมือนลดทอนให้ลอนมันมีความแบบ smooth ขึ้นไม่ให้เด้งมากได้นะครับ หลังจากนั้นอาจารย์จะใช้น้ำยาล็อกนะครับ ตัวเดิมเลยไม่มีอะไรนะครับ สูตรครีมสีขาวของเรา ทิ้งไว้อีกประมาณ 5-10 นาทีพอทำไมอาจารย์ทิ้งไว้แป๊บเดียวเพราะอาจารย์กลัวมันหยิกมาก เคสนี้นะครับ อาจารย์พยายามเบามือทำลอนคลายๆให้น้องเขาให้ได้มากที่สุดนะครับ แต่บางทีเวลาเอาออกจากเครื่องเนี่ย ถ้าเราเป็นช่างใหญ่เราจะรู้แล้วว่าเฮ้ยมันไม่น่าจะคลายว่าเคสนี้มันน่าจะเด้งนะครับ วิธีการคือเราใส่น้ำยาล็อกแป๊บเดียวพอแล้วรีบล้างนะครับ ลองดูนะครับ ตรงฐานผมเคสนี้นะครับ อาจารย์จะม้วนต่ำๆนะ ม้วนตามที่เราม้วนแกนดัดดิจิตอลเลยนะครับ เวลาเราใส่น้ำยาล็อก step ใส่โคนถึงปลายได้เลยนะครับ โกรกครีมของอาจารย์ จะไม่ต้องแบบว่าโคนครีมปลายน้ำหรืออะไรให้วุ่นวายแล้วนะครับ ส่วนปลายที่ลงตัวนี้ก็ไม่ต้องกังวลว่ามันเป็นครีมแล้วทำให้ผมแห้งหรือรู้สึกว่ากระด้างไม่นะครับ ตัวครีมของอาจารย์ตัวนี้ คือมีการพัฒนาสูตรมาแล้ว สามารถใส่ตั้งแต่โคนจรดปลายโดยไม่ต้องผสมตัวสูตรน้ำหรือ emulsion อะไรใด ๆ แล้วนะครับ ลองดูจากคลิปได้เลย ทำไมอาจารย์ใส่หางโคน เพราะเคสนี้อาจารย์ไม่ได้ใส่น้ำยายืดดัดชิดโคนผมมากนะ เพราะพื้นผมน้องเขาไม่ได้หยิกมากนะครับ สังเกตไหมอาจารย์จะมีการดึงปลายเพื่อให้มันเคลียร์ เห็นไหมเพราะอาจารย์ไม่ได้อยากให้มันเด้งมาก นวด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 สักพักหนึ่งเลย แต่ตรงกันข้ามนะ ถ้าเคสนี้ต้องการเด้งๆ ตัวเองใส่น้ำยาล็อกสักประมาณ 3 วิแล้วรีบใส่ม้วนแกนแบบนี้เลย อย่ามัวแต่ดึง อย่ามัวแต่นวด นะครับ หลังจากนี้ใส่เสร็จแล้ว สังเกตไหมฐานผมจะต่ำ ส่วนครึ่งหัวบน หรือจุด golden point นะครับ อาจารย์จะม้วนสูงนะ จะออกมาเป็นแบบนี้เลย สังเกตไหมปลายจะยังมีความเป็นลอนคลายๆอยู่นะครับ เพราะฐานผมไม่ได้ม้วนสูง แต่ครึ่งหัวบนเนี่ยจะม้วนสูง ลองสังเกตนะ อันนี้คือยังไม่ได้หวียังไม่ได้จัดทรงให้ลูกค้านะครับ แกะผ้ามาแล้วถ่ายรูปให้ลูกค้าดูก่อน อันนี้คือเป่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้มือเป่านะ ไม่ได้จบงานด้วยโลหรือเครื่องหนีบหรือใดนะครับ ใช้มือเป่าปกติเลย สวยไหมครับ ไม่ได้ใส่ setting เลย อีกไม่นานอาจารย์จะมี world tour ทั่วประเทศไทยเลยนะครับ อาจารย์จะไปจังหวัดไหนและภาคไหนเดี๋ยวรอติดตามชมนะครับ กับคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ the mirror นะครับ ยังไงเดี๋ยวเราเจอกันนะครับ ขอบคุณครับ